สวัสดีครับผมนะครับชื่อนายอังสราวุธบำรุงนะครับชื่อเล่นชื่อแฮมนะครับศึกษาอยู่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีสาขาการตลาดนะครับชั้นปีที่สี่ครับ ครับรู้จักกับทาง KP House ได้ไงนะครับจริงๆแล้วแฮมรู้จักพี่ปอยผ่านทาง Facebook ได้ติดตามว่าพี่ปอยนะครับรับออกแบบสร้างบ้านก็เลยเข้าไปติดตามใน Facebook Fanpage ของ KP House นะครับแล้วก็ได้ดูผลงานเรื่อยๆนะครับ รู้สึกประทับใจว่าแบบ KP House มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสามารถชูจุดเด่นของลูกค้าแต่ละคนได้อะไรเงี้ยครับให้ตอบโจทย์ว่าแบบเราอยากได้บ้านแบบไหนอะไรเงี้ยครับ ความประทับใจที่มีต่อบริษัทนะครับก็คือว่าตั้งแต่เราเข้าไปปรึกษาครั้งแรกเลยให้แบบออกแบบบ้านนะครับโดยทางผมกับคุณแม่อะไรเงี้ยแบบมีการให้ทางบริษัทออกแบบบ้านทั้ง น่าจะสองครั้งนะครับทาง KP House อะไรเงี้ยครับก็ดูแลเราตั้งแต่ตอนแรกเราก็มีความประทับใจว่าแบบทางบริษัท take care มากแล้วก็หลังจากที่เราได้แบบบ้านมาอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยแหละบ้านที่เราโดนใจมากๆอะไรเงี้ยครับจนมาถึง ก่อสร้างนะครับก็คือช่างทุกคนนะครับก็คือแบบว่าใส่ใจในรายละเอียดทุกรายละเอียดเลยทั้งคุณพ่อคุณแม่แบบอยากปรับแก้ตรงไหน ทางบริษัทก็ให้คำแนะนำแล้วก็แบบปรับแก้ตามที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้ปรับแก้ครับก็ตรงเนี้ยก็เป็นแบบประทับใจมากๆแล้วก็หลังจากแบบบ้านเสร็จอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าอันนี้มันคือบ้านสำหรับแบบครอบครัวเราจริงๆเรารู้สึกว่าเราเลือกบริษัท KP House มาแบบไม่ผิดหวังเลยครับแล้วก็แบบทุกคนในบ้านคือ happy มากๆที่ ได้ได้บ้านที่สวยแล้วก็แบบโดนใจในการใช้งานของทุกๆคนในบ้านครับ พี่ปอยมีความมุ่งมั่นที่จะใส่ใจกับรายละเอียดทุกรายละเอียดตั้งแต่แรกจนจบขนาดจบแล้วยังแบบ take care เราอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆใครที่สนใจที่จะอยากสร้างบ้านอยากมีบ้านที่เป็นสไตล์ของตัวเองไม่เหมือนใครมีจุดเด่นที่แบบ luxury แบบอยากได้วัสดุแบบไหนอุปกรณ์แบบไหนแบบบ้านทรงไหน สองชั้นหนึ่งชั้นชั้นครึ่งอะไรเงี้ยครับทาง KP House ก็คือแบบแนะนำกับเราทางเราได้ดีมากๆแบบอยากให้ทุกคนที่สนใจลองเข้าไปแวะชมทางหน้าเพจ Facebook ก่อนก็ได้ครับถ้ามีความสนใจอะไรเพิ่มเติมสามารถหรือทักเข้าไปหาในเพจ Facebook ได้ครับแล้วคุณจะได้บ้านที่ถูกใจสวยแล้วก็ตอบโจทย์ของทุกฟังก์ชันที่แบบ ที่ความเป็นบ้านที่จะให้คุณครับในบริษัท KP House ครับ ขอบคุณพี่ปอยขอบคุณพี่อาร์ตี้นะครับที่แบบว่าดูแลเราตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณช่างขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันทำงานให้เกิดบ้านหลังนี้นะครับทำให้ความฝันเล็กๆของครอบครัวเราอะไรเงี้ยครับเกิดขึ้นจริงขอบคุณทุกคนมากๆครับ